อืม อืม ผักกระโดนงามๆ สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อเพาะกับบ่าวแหลมคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ หายหน้าหายตาไปตั้งดนตั้งนานเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องกลับมาถ่ายคลิปคือเก่าละบาดนี้พี่น้องเอ้ย หลังจากที่ว่า เปิดร้านพี่น้องเอ้ยเฮ็ดอาหารตามสั่งเนาะพี่น้องเนาะบ่มีเวลา สิมาถ่ายนะพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยญาดเวลามาถ่ายจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องเมนูบ้านๆเฮาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะเป็น ตำแตงกับปิ้งปลาแม่น้ำคองหรือว่าแม่น้ำโขงเนาะพี่น้องเนาะผักกับผักแกะกับผักบ้านๆคือเก่าได้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้สวยคักพี่น้องเอ้ยแตนตอด <laughs> มามา มาแซ่บๆนำกันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตเว้าหลายในจักหน่อยเนาะพี่น้อง มา ลงตำแตงก่อน อืม นัวดีพี่น้อง ผักเม็ก อาจจะมีเสียงแบะเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า แบะเขาเกิดดูกใหม่เนาะก็ได้ว่าค้างมันอยู่ท้องคอก เป็นปลาปากเด้อพี่น้องเด้อปลา ปลาปากแม่น้ำคองเนาะ อืม นัวอะไรพี่น้องเอ้ย ใส่น้ำปูน้ำหอมๆเลย อืม อืม ผักกระโดนงามๆ แซ่บ กินแต่อาหารบ้านเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย มากินแนวนี้เนาะ ห่างหายไปเกือบเดือนเนาะพี่น้อง สิท้ายยามใดก็ว่าค่ะ ยอดกระถินอ่อนๆหอมๆ อืม จำเบะซะเลยพี่น้อง อืม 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 สดคำใหญ่ๆ อืม อืม อืมเสียงเบียร์หน่อยพี่น้อง <laughs> แก้มก็เป็นสีตึงๆพี่น้องเลยแตนตอด อืม สอดนี่ก็ตอดตัวแก้มตัวไตตาด้วยพี่น้องเอ้ย ไปตัดใบไม้ให้เบะ เห็นแตนเด้เจอแตนตอดซ้ำบ่เห็นหั่งเพิ่นนั่นพี่น้อง ปักเม็ด แซ่บพี่น้อง อืมระวังกลางเพิ่นนำพี่น้องเลย ปลาปากใหญ่เนาะพี่น้อง เกือบสองกิโล อืม พี่น้อง เสียงแม่น้อยก็ห้องกวนอยู่พี่น้องเลยหอมปิ้งปลา อืม อืม อืมแมวตัว แมวเพเด้เนาะมัน มาต่อพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้นี่แมวกวน บ่ได้ถ่ายโดนก็ยังมีแนวกวนอยู่พี่น้อง อืม กางเพิ่นพี่น้อง ถอดกางออกนำ โอ้ลืมเบิ่งกางพี่น้องเอ้ย เกือบติดคอเจ้าของ เอาพี่น้องคำสุดท้าย แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็สิมีเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้องเนาะ ห่างหายห่างหายจากการถ่ายคลิปเกือบเกือบเดือนเนาะพี่น้องเนาะกลับมาถ่ายจังไดก็ เป็นกำลังใจกันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้บ่าวแหลมลาไปก่อนพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ